แต่เรือเราจะ
แต่เรือวันนี้ไม่นั่นนะเหรอ
นี่ไงเขาพยายามสูบน้ำออกอยู่
มีแต่ขนมแล้วอ่ะ
อยู่กันกี่คนครับป้า
นี่ตัวเล็ก
มีแต่ขนม
เอาขนมมาแจกเด็กๆเนาะ
เหมาะเลยขนมปัง สายไฟนะคะพี่สายไฟค่ะสายไฟ
สายไฟนะคะสายไฟ ไขว่คว้านะคะสายไขว่คว้าแล้วอย่า
โอ้ยตัวเล็กเหมาะเลยอ่ะขนมปังได้
โอ้
ไปคว้าแล้วนะพี่
กินขนมปังแน่
คุณยายใส่เกราะออกมาเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะมีใครเจ็บไข้ได้ป่วยไหม
คุณยาย
ระวังสายไฟนะเจ๊ระวังสายไฟ
หนูเป็นนักบาสเก่าอะเนี่ย
เบรกพี่เรือเบรกเลยเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนนะเรือลอยลำเข้าไป
สายไฟ สายไฟ
ระวังสายไฟนะคะสายไฟระวัง
ตัวเล็กมาขนมปังเร็ว
มาขนมนะลูก
ก็มีขนมปังมาแจก
อ่ะขอ
อ้าวมาแล
คุณสวัสดีค่
โอ้ยมีตัว
้ว
ะ
น้อยอีกโอ้โหมาแล้ว
เด็กๆอยู่กันกี่คนคะเด็กๆ
เหมาะ
มีขนมกับยาชุดยานะคะ
เออ
มีค่ะ
อยู่ในถุงค่ะอยู่ในถุงยาเรียบร้อยนะคะเราจัดไว้เป็นถุงเรียบร้อยค่ะ
อยู่ในถุงมี อันนี้โยนไม่ไหวแล้วฝากพี่ดีกว่า
แล้วก็มีข้าวสารนะคะมีขนมมียานะคะมาแจกนะคะ
มาขนมปังแล้วลูก
มีน้ำเล็กๆน้อยๆนะคะก็เป็นน้ำใจนิดๆหน่อยๆนะคะจากพี่น้องเรานะคะ
ไม่ออกมาเอาวะ
โรงพยาบาลอุดรธานีและกรมเจ้าท่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะศูนย์สชภาคเหนือนะคะมากันวันนี้นะคะ
พอแล้วค่ะพอแล้วไหม บ้านขนมใช่ไหม พอแล้วไหมคะอ่ะอีกชุดนึงอ่ะให้คุณยายเด็กเยอะอ่ะ
ขนมปังขนมปัง
ระวังไฟหน่อยนะคะระวังไฟ เป็นไงบ้างคะน้ำลดลงเยอะไหม
สนุกเลยไหม
น้ำลดยังคะรอแป๊บ
อ้าว
เนาะเดี๋ยวก็ลดลงเรื่อยๆแต่เราท่วมก่อน
ใครมาเอา
ลดที่หลัง ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆลดค่อยๆลด
ตัวเล็กเล่นน้ำเปล่าเนี่ย
เนาะมีใครเป็นความดันเบาหวานอะไรไหม
อ๋อค่ะมียาอยู่ในนั้นนะคะ
ระวังตาแดงหน่อยเนาะช่วงนี้นะคะ
มีสารส้มด้วยแกว่งแกว่งแล้วก็อาบ
ขันส้มอยู่ในถุงนะคะค่ะก็เล็กๆน้อยๆจากพวกเรานะคะ
ไปไหมเสื้อส้มๆอ่ะไปไหม
อนามัยวัดใจใต้วัดช่องนะคะโรงพยาบาลสมชารักษ์กรมเจ้าท่าเชียงใหม่นะคะแล้วก็ศูนย์สชภาคเหนือแล้วก็ทีมคุณหมอจากโรงพยาบาลอุดรนะคะ มาช่วยเราในวันนี้
ค่ะ
ค่ะอุดรธานีค่ะประชารักษ์
แหมาเลยฮะ
ศูนย์สชภาคเหนือนะคะกรมเจ้าท่าเชียงใหม่มากันหมดเลย
เฮ้ยมาไงเอ้า
เจ๊เมา
แล้วหัว
โอ้โหจริงเลยอะไปโดนอะไรอะพี่
โอ้ไหนคะเอาพอดีเลย มาเลยค่ะมีหมอค่ะมี <laughs> เราโปรโมทเต็มที่ค่ะ
อ๋อครับ
เอาเปิดชุด
สายไฟนี่มันละลายอย่างนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมสายไฟไม่เป็นไรใช่
มีชุด ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยไหม
ไหมพี่
ขึ้นมาเลยไหมคะ
ขึ้น
ขึ้นมา
ขึ้นมาทำ
มาเลยครับขึ้นมา
ได้ไหมเดี๋ยวเขาทำแผล
แผลมา
เลยเดี๋ยวหมอทำแผล
ให้
มาเลยครับมาเดี๋ยวเปิดชุดทำแผลให้
หน่อยมั่งหมอจะร้อนนี่
เทวัต จับต่อไหม เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้แค่นี้ครับ
เรือเข้าไม่ได้เรือมันใหญ่
เรือมันใหญ่จัง
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
เรือ